สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ วันนี้เราอยู่กับรายการใหม่ของทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับ LISTED CO Bitesize Podcast ครับ รายการนี้เราจะว่ากันในเรื่องของสาระความรู้ครับ ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของบุคลากรในบริษัทจดทะเบียนครับ ซึ่งจะมีเนื้อหาครอบคลุมประเด็นด้านเศรษฐกิจ การเงิน บัญชี รวมถึงหลักเกณฑ์ต่างๆครับที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานของบุคลากรของบริษัทจดทะเบียนครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่สำคัญอย่างมากนะครับกับบริษัทจดทะเบียน เมื่อก้าวเข้ามาเป็นบริษัทจดทะเบียนผ่านวัน First Trading Day มาแล้วนะครับ นอกจากที่เขาต้องเปิดเผยข้อมูล ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆที่ทางสำนักงานกลตแล้วก็ตลาดหลักทรัพย์กำหนดครับ ยังมีหน้าที่ที่สำคัญอีกมากมายเลยครับที่ทางบริษัทจดทะเบียนยังต้องปฏิบัติตามนะครับเพื่อที่จะให้การเติบโตของบริษัทเนี่ยเติบโตอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมอยู่กับคุณสัจภาทองประสานครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายส่งเสริมผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือพี่ปอมนั่นเองครับพี่ปอมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ปอมครับขอบคุณพี่ปอมมากๆเลยนะครับที่มาพูดคุยกันในรายการ LISTED CO Bitesize Podcast เพราะว่ารายการเราเพิ่งเพิ่งเริ่มทำด้วย
ค่ะ อ๋อ ยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีที่มาเป็นคนแรก ๆด้วย
ได้โอ้โหขอบคุณพี่ปอมมากเลยครับพี่ปอมครับวันนี้อยากจะชวนคุยในเรื่องของ
<chuckles> ค่ะ
Listed อ่า Company Journey ครับตอนที่เขาผ่านวัน First Trading Day มาแล้วเขาต้องมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆที่ทางสำนักงานกลตและก็ตลาดหลักทรัพย์กำหนดไว้ครับแล้วนอกจากนี้ครับสิ่งที่เขาต้องต้องทำอีกในการที่อยู่ในเส้นทางของบริษัทจดทะเบียนต่อไปเนี่ยมีอะไรบ้างครับเพื่อที่จะให้บริษัทเขาเติบโตอย่างต่อเนื่องได้ครับ
ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็ เอ่อ บริษัทอะนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยพอเวลาที่วันที่ First Trading Day เนี่ย มันเหมือนเป็นวันสำคัญในชีวิตเขานะเขา
อา
เอ่อ เขาจะมีความยินดีและภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ก็อันนี้เข้าใจได้ เพราะว่า เอ่อ บริษัทส่วนใหญ่ในตลาด ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เขามีความมุ่งมั่นมาตั้งนานแล้วล่ะว่า เขาอยากจะมาเป็นบริษัทมหาชนนะคะ เป็นบริษัทมหาชน เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในกระบวนการก่อนหน้านั้น เอ่อ น้องหลงอาจจะเคยเห็นเคยทราบมาว่ามันไม่ง่ายเลย มันต้องผ่านการสร้างธุรกิจมาจนถึงในระดับหนึ่ง มีการปรับเปลี่ยนระบบการทำงานภายใน มีการปรับเปลี่ยนระบบบัญชี มีการทำงานกับ เอฟ เอ แล้วกว่าที่จะยื่น filing กับกลต.และจะอนุมัติมาได้ มันผ่านมาเยอะค่ะ
นานใช้เรียกว่าใช้ระยะเวลามานานมากๆเลย
อ่า ใช่ใช่วันวัน First Trading Day นี่มันยังกับวันแต่งงานอะนะ <chuckles> แต่ แต่จริงๆแล้วพอแต่งงานแล้วเนี่ย คนที่มีชีวิตคู่อาจจะรู้สึกนะว่ามันมีทั้งสุขและมีทั้งภาระ มีทั้งความทุกข์ แต่ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการเติบโตไป
อืม
ด้วยกัน บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เติบโตไปด้วยกันกับตลาดทุนได้นะคะมันมี
อืม
มันมีเส้นทางในการเดิน ในเส้นทางการเดินนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสบายราบรื่นไปทั้งหมด เพราะว่าถ้าเราโตมันก็ต้องแลกกับหยาดเหงื่อบ้าง มัน มันมีความสำเร็จอยู่ในนั้นระหว่างทาง สิ่งหนึ่งที่บริษัทพอ พอ ไอ พี โอ แล้วเนี่ยได้เงินระดมทุนจากประชาชนไปแล้วในวันแรกเนี่ย เขามีเม็ดเงินที่เอาไปขยายธุรกิจตามที่บอกใน filing แหละในระยะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นล่ะ เขาสามารถเติบโตได้ต่อ
อืม
ไอ้การที่เติบโตได้ต่อเนี่ย มันก็คือว่าระดมทุนจากประชาชนอีกรอบหนึ่ง หรือจากการที่จะออกตราสารอะไรต่างๆ สิ่งสำคัญหนึ่งที่พี่อยากจะฝากกับบริษัทจดทะเบียนเนี่ยคือว่า นักลงทุนรู้จักคุณในวันแรกแล้ว วันที่คุณเสนอขายหุ้นกับประชาชนเมื่อตอน ไอ พี โอ ในครั้งแรก การรักษาการรับรู้กับนักลงทุนเป็นสิ่งสำคัญ เราถึงได้สนับสนุนให้บริษัทเนี่ยทำกิจกรรมนักลงทุนสัมพันธ์ ไอ อาร์
อืม
แล้วก็การที่เขาต้องเพิ่มให้ตัวเองอยู่ในสายตากับผู้ลงทุน ซึ่งเรา เอ่อ ใช้คำกันนะนะว่าเรียกว่าเพิ่ม
ครับ
visibility อ่ะ ให้อยู่ในสายตา
อืม ครับ
ซึ่งการที่อยู่ในสายตานั่นแหละมีผลกับเขาอย่างมากในอนาคตว่าถ้าบริษัทเติบโตไปหนึ่ง step แล้วต้องการขยายโรงงานหรือต้องการเป็นพันธมิตร ต้องการที่จะเพิ่มทุนไม่ว่าจะเพิ่มทุนเป็น พี โอ หรือว่าจะออกตราสารอื่นๆก็ตามเนี่ยนักลงทุนก็จะได้เข้าใจในตัวบริษัทหรือแม้แต่บริษัทยังไม่ได้ทำอะไรเลยในการซื้อขายหุ้นของบริษัทนะ
อืม
ถ้ารู้ ถ้านักลงทุนรู้จักบริษัทดี ติดตามบริษัทผ่านทางงบการเงินรู้ว่าบริษัทจะมีพัฒนาการอะไรเนี่ย เขามีข้อมูลในการที่จะเข้ามาลงทุนซื้อขายเขาสามารถให้
อืม
value ให้ราคากับบริษัทได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมกับตัวบริษัทจริงๆ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเขาไม่สามารถรู้เองได้ เขาต้องรู้จากการที่บริษัทให้ข้อมูลมาบอกเขานะคะ
อืม ใช่ครับอืม
อันนี้คือเป็นสิ่งที่บริษัทควรจะต้องคีปรักษาเอาไว้ตลอด
อืม อย่างที่เราเห็นกันตลาดหลักทรัพย์ก็มีการสนับสนุนใช่ไหมครับในเรื่องของการสร้าง
ใช่ครับ
visibility เนี่ย ก็มีการจัดกิจกรรมมากมาย
ใช่
พี่ปอมลองยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ตัวกิจกรรมตัวตัวธงของเราเลยนะ
ครับผม
Opportunity Day
อืม
อันเนี้ยทุกคนคิดว่าถ้าเป็นนักลงทุนขาประจำในตลาดหลักทรัพย์ต้องรู้จักชื่อนี้อยู่แล้ว Opportunity Day เป็นกิจกรรมที่เราให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมา present มานำเสนอข้อมูลผลการดำเนินงานของตัวเองและสิ้นทุกๆไตรมาสเป็นแบบสมัครใจนะ
อืม
เป็นภาคสมัครใจ
อ๋อ ครับ
บริษัทเนี่ยเขาต้องส่งงบการเงินอยู่แล้วในทุกๆไตรมาสอ่ะสี่สิบห้า วันเป็นงวดงวดไตรมาสปกติ หกสิบ วันเมื่อเป็นงวดงบปีอ่ะแต่พอเขาส่งงบแล้วเนี่ยเขาสามารถมาร่วมกิจกรรม Opportunity Day ได้เลยอ่าโดยที่ว่าเราจะมี calendar นะคะ ตั้งแต่ต้นปีบอกเลยว่าเออตลอดทั้งปีเนี่ยมีเปิดในช่วงสล็อตเวลาไหนบ้างอ่าบริษัทก็ลงกันตั้งแต่ต้นปีนะ
อืม
ถ้าบริษัทมีการวางแผนที่ดีเนี่ยเขาจะรู้แล้วแหละว่าเขาจะส่งงบวันนี้ และเขาก็จะพร้อมที่จะมา
อืม
Opportunity Day วันไหน การมา Opportunity Day เนี่ยโดยส่วนใหญ่เขาก็จะเล่าตั้งแต่ว่าธุรกิจเขาทำอะไร ถ้าถ้าคนที่มาบ่อยๆ ก็อาจจะแบบเล่าตรงส่วนนี้สั้นๆ แล้วเพราะทุกคนรู้จักแล้ว แล้วก็ไปลงน้ำหนักตรงส่วนที่เป็นผลการดำเนินงานงบการเงิน ส่วนที่เป็นไฮไลท์ของ Opportunity Day เนี่ย เอาจริงๆ มันคือส่วนที่ถามตอบนะ บางบริษัทเนี่ย
อืม
present งบการเงินอธิบายให้ฟังจาก เอ็ม ดี แอนด์ เอ แปลความให้ฟังว่าไอ้งบการเงินที่เขียนเขียนอยู่ที่ออกมาเป็นตารางนั่นเนี่ยพอออกมาเป็นรูปกราฟแล้วเนี่ยมันมันอธิบายความว่ายังไง อันนี้ผู้ลงทุนก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้น
อืม
แล้วก็ในแผนพัฒนาการในอนาคต โครงการในอนาคตมีอะไรยังไง บางทีการเขียนกับการพูดเนี่ย เอ่อ เขียนแล้วบางคนอาจจะชอบอ่านนะเอ่อ
ครับ
ถ้า ถ้าถามพี่ พี่เป็นคนชอบอ่าน แต่ แต่เอาจริงๆ พอพี่อ่านเสร็จแล้วปุ๊บ ถ้าพี่ได้ไปนั่งดู เออ พี่เข้าใจมากขึ้น
อืม
พี่ว่ามันเป็นส่วนที่ ที่เสริมกันกับ กับนักลงทุน ถ้าเกิดว่า อ่า หนึ่ง ได้ทำการบ้านมาก่อนนะ อาจจะดูอ่านมาก่อน บริษัทนี้เรา เราสนใจ เราอยากติดตาม ไป ไปดูข้อมูล ดูใน SET Smart ก็ได้ หรือว่าดูใน Settrade ดูก่อนปุ๊บ แล้วก็ทำการบ้าน
อืม
พอถึงวันที่มี calendar ของตัว Opportunity Day เราก็เข้ามาดูบริษัทที่เราสนใจ แล้วก็ถาม
อืม
การถามและผู้บริหารก็ตอบในวันนั้นเนี่ย
อืม
มันช่วยให้เรา เอ่อ เข้าใจเขามากขึ้น แล้วมีประเด็นอะไรที่เราอยากจะแกะสำหรับบริษัทเนี้ยก็ถามได้เลยค่ะ
อืม
ผ่านช่องทางออนไลน์นะ ตอนนี้เราเป็นออนไลน์
ครับ ออนไลน์
ค่ะ
ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะมีในลักษณะของ Physical ใช่ไหมครับ แต่ช่วงโควิด
ใช่ใช่
ที่ผ่านมาเราก็มีการปรับตัวให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยสามารถ อ่า ทำในลักษณะของออนไลน์ได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะ
อย่างเช่นช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็จะเป็นงบไตรมาส
ค่ะ
สาม ที่อ่า
ค่ะ
ทางบริษัทเนี่ยมา Opp Day กันใช่ไหมครับ
ค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
อ๋อตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่ในช่วงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
อ่า อ่า เนี่ยณวันนี้ยังใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นงบไตรมาสสามอืมค่ะ
อืม นี่ก็เป็นสิ่งที่ทางตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยจัดทำมาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
นะครับผม
นอกเหนือจากตัว Opportunity Day เนี่ย สำหรับ Opportunity Day เนี่ย คนดูหลักเป็นคนไทย เพราะพูดภาษาไทยกัน
อืม ครับ
อืม แต่ถ้าเป็นนักลงทุนต่างประเทศเนี่ย เรามีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมใหญ่ของตลาดหลักทรัพย์เลย คือตัว
อืม
Thailand Focus
อือฮึ
อันนี้เราเชิญนักลงทุนทั่วโลก นักลงทุนต่างชาติ เป็น เป็น เป็นกองทุนทั่วโลกมาฟัง โอ้ เราจัดมาแบบอย่างต่อเนื่องมาก แล้วสามารถพูดได้เลยว่าเป็นตลาดหลักทรัพย์ที่สามารถทำอันนี้ได้ด้วยตัวเอง
อืม
ค่ะ เราต้องขอบคุณ partner เราบริษัทหลักทรัพย์ทุกแห่งนะคะ
อืม
ช่วย ช่วยเชิญลูกค้ากันมา เพราะในตลาดทุนเราทำงานร่วมกันเนาะ
อืมใช่ใช่ครับ
ทุกคนทุกคนช่วยช่วยกัน อ่า ก็ ก็เชิญลูกค้ามา บริษัทจดทะเบียนก็ได้มา present ผลการดำเนินงานของตัวเองเนี่ย เป็นแบบ one on one meeting แล้วก็ group meeting ด้วยกับนักลงทุนต่างประเทศภายใน สาม วัน ใน หนึ่ง วันเนี่ย บ- บริษัทหนึ่งอาจจะมีแบบว่าเต็ม meeting เจ็ด ชั่วโมงเลย เพราะว่านักลงทุนก็จะเข้าไปหมุนวนกันค่ะ
อื้อฮือ ครับ
อันอันนี้ก็จะเป็นตัว
อ๋อ
อีเวนต์หลัก กับอีกอันนึงที่ เอ่อ ตลาดหลักทรัพย์ก็อยากจะ maintain การสื่อสารระหว่าง เอ่อ บริษัทจดทะเบียนกับผู้ลงทุนต่างประเทศเหมือนกัน ไม่ใช่ว่ามาเจอกันปีละครั้งใน Thailand Focus อย่างเดียว เราก็มีตัว Digital Roadshow เหมือนกัน Format มันเหมือนกับ Opportunity Day เลยอะค่ะแต่อันเนี้ยให้ผู้ลงทุนต่างประเทศออนไลน์เข้ามาฟัง
อาครับผม อื
ค่ะ
ม ครับผม
เป็น เป็น Group Meeting อืม
ได้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อย่างที่บอกไปว่าตัวของการสร้าง visibility เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็สนับสนุนเต็มที่ที่จะให้ไม่ว่าจะเป็นการมา
อือฮึ ค่ะ
Opp Day หรือว่าจะเป็น
อือฮึ
Thailand Focus ที่จะให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามารู้จักบริษัทจดทะเบียนไทยมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็อาจจะลงทุนในบริษัทจดทะเบียนไทยมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะครับผมถ้าจะลงลึกไปในปี
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่เป็นตัวไฮไลท์เลยครับที่อยากจะนำเสนอให้กับบริษัทจดทะเบียนได้รับทราบ อาจจะเป็นที่มีอยู่แล้วก็ต่อไปด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะที่มีอยู่เนี่ย อันที่จะเป็นตัวไฮไลท์ของปีหน้านะคะคือตัว
ครับผม
SET Award อ่ะ SET Award เนี่ยเราจัดเป็นประจำทุกปี
อืม
เป็นการสร้างการรับรู้ recognition ว่าบริษัทที่ทำดีทำเด่น คนทำดีต้องได้รับผลรางวัลนะคะ ตัว SET Award เป็นการให้รางวัลใน สอง กลุ่ม
อืม
กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มด้าน business ก็คือว่าผลการดำเนินงาน หรือคุณปฏิบัติงานด้าน ไอ อาร์ อย่างดี อันนี้ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนนะคะ
อืม
จริงๆมันมีรางวัลสำหรับบริษัทหลักทรัพย์ และก็บริษัทจัดการกองทุนรวมด้วย
อืม
อ่าแต่อันนี้ถ้าในส่วนของบริษัทจดทะเบียนก็จะมีตัวรางวัลรางวัล business หรืออย่างวัน Best ซี อี โออ่ากับอีกส่วนหนึ่งของ
อืม
SET Award คือด้าน Sustainability อันนี้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นจากบริษัทจดทะเบียน เพราะว่าบริษัทจดทะเบียนวันนี้เนี่ยให้ความสำคัญด้านการสร้างความยั่งยืนนะคะในตัว
อืม
SET Award เนี่ยเราให้รางวัลใน สอง กลุ่มนี้ แต่ในปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ SET Award ครบรอบ ยี่สิบ ปี
อืม
เราให้รางวัลมา
โอ้โฮ
ยี่สิบ ปี
เราให้รางวัลมา ยี่สิบ ปีแล้วใช่ไหมครับ?
ยี่สิบปีค่ะใช่
อื้อฮือ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็จะเป็นเหมือนกับ milestone สำคัญของของรางวัลนี้นะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นจะเป็นอีเวนต์ใหญ่นะคะ
อืม ครับ
เราเราคงจะมีการ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์กันตลอดปีข้างหน้า อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่เราทำให้กับบริษัทจดทะเบียน คือคือในแง่ของการส่งเสริมบริษัทนะคะ
ครับ
มันมีทั้งการส่งเสริมให้เขาสามารถปฏิบัติตนในตลาดหลักทรัพย์ได้และก็เติบโตได้ เรามีอีเวนท์ที่ในเดือนนี้เป็นครั้งแรกคือตัว Insight Insight อ่า
อืม ครับ
เป็นเอ่อเป็นการที่เป็นคล้ายๆกับหลักสูตรระยะสั้นนะคะสักสามให้กลุ่มบริษัทจดทะเบียนเนี่ยได้เข้ามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าในเรื่องของการปฏิบัติตนเมื่ออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ การส่งข้อมูล การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์อันนี้ใน step ที่หนึ่ง
อืม
step ที่สองการเติบโตการใช้เครื่องมือทางการเงิน
อืม
มีอะไร และ step ที่สามการสร้าง sustainability และก็ visibility ทำยังไง เป็นการ wrap up ทุกอย่าง
อืม
เราก็มี speaker ทั้งจากทั้งกลตจากกลุ่มที่เป็น lawyer แล้วก็เชิญบริษัทจดทะเบียนมาร่วมแชร์ด้วย
อืม
เป็นเป็นเป็นหลักสูตร สาม วัน เพราะเราเข้าใจว่าในกลุ่มบริษัทจดทะเบียนเนี่ยบุคลากรอาจจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆอ่ะ
อาใช่ครับผม
เปลี่ยนตั้งแต่ระดับ ซี เอฟ โอ ระดับเลขานุการบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในวงการอ่ะก็ก็การที่ได้แบบว่ามา
อืม ครับ มา
wrap up กันอย่างนี้
มา wrap up กันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ก็จะทำให้เขาสามารถอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ได้อย่างสบายใจ
อืม
แล้วก็
อืม
มีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้นตลาดหลักทรัพย์ของเราเนี่ยมีการส่งเสริมหลากหลายด้านเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับพี่ปอม
ค่ะ อืม
อ่า อยากจะให้พี่ปอมนะครับฝากทิ้งท้ายสำหรับบริษัทจดทะเบียนที่ฟังอยู่ตอนนี้ครับ
เราทำเป็นตัว listed company journey
ครับ
journey ก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นเส้นทางอ่ะเส้นทางการปฏิบัติตนตั้งแต่ไม่ว่าเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเอ่อเรื่องของถ้าเกิดว่าคุณมีธุรกรรมอะไรที่ต้องมีการเปิดเผยว่าต้องมีการคำนวณขนาดรายการอะไรพวกนี้ค่ะจะจะเป็น snapshot อยู่ในนั้น ส่วนอีกอันนึงก็คือว่าถ้าเกิดว่าต้องการที่จะเข้าไปดูในรายละเอียดเราก็มี คิว อาร์ ที่ที่เข้าไปดูได้ลองไปดูแบบ
ใช่ครับเหมือนมีโค
dig dig ไปลึกๆไปเลยอ่ะไปในเกณฑ์แล้วก็เส้นทางมันก็ตั้งแต่เมื่อกี้นะคะอย่างที่บอกว่าคุณต้องปฏิบัติยังไง
ลึก ๆ เลยใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะเติบโต การใช้ เอ่อ เครื่องไม้เครื่องมือในตลาดทุนเพื่อการเติบโตมันมีอะไรบ้าง การ เอ่อ สร้างให้คุณอยู่ในสายตาของผู้ลงทุน การที่คุณจะมี recognition รวมถึงการที่อัปเดตตัวเอง ให้ความรู้ตัวเอง ห้องเรียนบริษัทจดทะเบียนก็อยู่ในนั้นเหมือนกัน ก็เข้าไปส่องดูได้
ได้ครับ อืม
เอ่อ ตัว Listed Company Journey เนี่ยเราทำออกมาในหลาย ๆ ชิ้นงานน่ะนะคะ
อืม ครับผม
เราทำตั้งเป็นโปสเตอร์ด้วย คือบางคนอาจจะว่าอะไรเดี๋ยวนี้มันต้องดิจิตอลหมดแล้วหรือเปล่า
อา
แต่โปสเตอร์เนี่ยมันจับต้องได้
อื
มี คิว อาร์ถ่ายปุ๊บจากตรงนั้นได้
ม
บางบริษัทเอาไปติดเป็นรูปติด ติดฝาผนังไว้คือไปยืนกอดอกดู
อ๋อ ครับ
มันเห็นภาพรวม ในหนึ่งโปสเตอร์มันเห็นภาพรวมสื่อดิจิทัลเราทำออกมาเป็นรูปแบบ
ใช่ ใช่
อีบุ๊กด้วย
อืม โอ้ หลงได้มีโอกาสเข้าไปอ่านแล้วเหมือนกันในรูปแบบ E-book
อ่าอ่าอ่าเป็นรูปแบบ อีบุ๊ก
รายละเอียดชัดเจนมาก ๆแล้วเป็นในส่วนของมีกราฟิกมาช่วยด้วย
ใช่ค่ะเออ
อินโฟกราฟิก ไม่ ไม่ใช่เป็น text อย่างเดียว อันนี้อ่านง่ายใช่ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็อยู่ในตัวของ SETLink ก็เราก็จะมีฝังเอาไว้เป็นคล้ายๆกับโปรแกรม ก็กดกดกดเหมือนกับเป็นเส้นทางอ่ะ
อา
กดตามไปตามนั้น
เหมือนเป็นผังเมืองเลยที่ ที่เห็นเลยใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่เป็นผังเมืองค่ะ ก็หวังว่าอันนี้นะคะจะช่วยบริษัทจดทะเบียนให้เข้าใจในภาพรวมของเส้นทางการที่อยู่เป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ การที่จะเติบโตในตลาดทุน และการที่อยู่ในสายตาของผู้ลงทุนด้วยนะคะ ก็ ก็อยากจะฝากว่าตัวนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับบริษัทจดทะเบียน อีกอันนึงที่อยากจะฝากกับบริษัทจดทะเบียนนะคะ คือตัว Company Snapshot ขอย้อนกลับมาที่ตรง visibility นิดนึงมันเป็นตัวช่วยให้นักลงทุนเข้าใจบริษัท
ได้ครับ
อ่า คือ เอ่อ Opportunity Day คือการพูด Company Snapshot คือ คือการเขียนอะไรสั้นๆ ซึ่งวันนี้ถ้าเดี๋ยวนี้คนอ่านจะชอบอ่านอะไรสั้นๆ
ใช่
แล้ว Company Snapshot เนี่ย เอ่อ บริษัทจะเป็นคนเขียนเข้ามา ตั้งแต่ในตัวของลักษณะการประกอบธุรกิจ พัฒนาการในอนาคต อ่า ไฮไลท์ของผลการดำเนินงานแบบสั้นๆเลย ซึ่ง เอ่อ มันก็เหมือนกับเอา เอ็ม ดี แอนด์ เอ น่ะมาใส่
มา
มา มาย่อเข้าไปอีก
ครับ
แล้วสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้จาก Company Snapshot ที่บริษัทเขาจะเขียนในของตัวเรื่อง sustainability แล้วก็การบริหารความเสี่ยงอยู่ในนั้นด้วย
อื
อืม
ม
ซึ่งเป็นการย่อยให้นักลงทุนเห็นนะคะ
ใช่ครับ
วันที่นักลงทุนเห็นนักลงทุนเข้าใจผลประโยชน์มันก็กลับมาที่บริษัทอยู่ดีแหละว่าบริษัทได้รับการมองเห็นจากนักลงทุน ราคาหุ้นการซื้อขาย แม้แต่การที่จะ เอ่อ ร่วมในตราสารที่บริษัทจะออกในอนาคตเนี่ยก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากขึ้นค่ะ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากบริษัทจดทะเบียนนะครับ ถ้าอยากเข้าไปในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์
ค่ะอืม อืม
SETLink ได้เลยนะครับก็
ได้ค่ะ
มีรายละเอียดข้อมูลครบถ้วนนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เห็นภาพครบถ้วนเลยครับพี่ปอมในส่วนของ
ค่ะ
Listed Company Journey ครับว่าเรามีการบริการหรือว่าให้คำแนะนำอะไรกับบริษัทจดทะเบียนบ้างนะครับผม
อืม ค่ะ
วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณคุณสัจภาทองประสานครับผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายส่งเสริมผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือพี่ปอมมากๆนะครับขอบคุณครับพี่ปอมครับ
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจบลงเป็นที่เรียบร้อยครับกับรายการ LISTED CO Bitesize Podcast นะครับผมคุยกันสบายๆครับผ่อนคลายปัญหาให้กับบริษัทจดทะเบียน
อืม อืม
เดี๋ยว อี พี หน้าครับเราจะไปพูดคุยกันในสาระความรู้เรื่องใดอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ